Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว
จริงๆมันมีอีกคำถามนึงที่คนถามหมอประจำมากเลยก็คือเรื่องของไข่สับสนมากเลยว่าตกลงไข่มันดีหรือไม่ดีกับสุขภาพกันแน่ เพราะว่าเดี๋ยวก็ฟังทางนั้นบอกดีทางนี้บอกไม่ดี ตกลงไข่เนี่ยกินได้ไหมกินได้มากแค่ไหน คนเนี่ยชอบเก็บไข่ที่ประตูตู้เย็น แต่จริงๆแล้วอะถ้าเราจะเก็บนานๆเนี่ยเขาว่าเราเก็บข้างในตู้เย็นไม่ใช่ส่วนประตูอะดีกว่า บางคนบอกว่าทำไมแบบเห็นใน ไอ จี หมอเนี่ยเมนูไข่หมอมันดูน่ากินจัง จริงบอกว่าส่วนหนึ่งคือต้องเลือกไข่ที่สดสะอาดนะคะ เพราะว่าถ้าไข่มันสดเนี่ยตัวไข่แดงมันจะนูนแล้วก็สีสวยอะค่ะ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ไข่ก็เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็สถานการณ์แบบนี้ที่เราก็จะต้องช่วยเหลือตัวเอง survive ด้วยการทำอาหารเองอะไรเองบ้างเนี่ย การเลือกทำเมนูไข่ในช่วงนี้ก็เป็นออปชันที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ศุกร์เย็นแบบนี้ก็พบกันอีกครั้งนะคะใน Single Being ค่ะ พอดแคสต์ที่จะทำให้คุณสนุกและก็มีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวมากขึ้น เมื่อคุณฟังพอดแคสต์จบ episode คุณจะรู้สึกว่าดีที่อยู่เดี่ยวกับหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนากุลค่ะ ช่วงนี้นะคะหมอก็เห็นว่าหลายๆคนเนี่ยพอได้มีเวลาอยู่บ้านก็ได้ฝึก skill ในการทำกับข้าวต่างๆนานานะคะ หมอเองก็เป็นคนชอบทำกับข้าวอยู่แล้วเนาะ ช่วงนี้หมอก็มีเวลาได้ทำมากขึ้นจากเดิมที่อาจจะมีเวลาทำแค่ช่วงเช้า เดี๋ยวนี้ก็มีเวลาบางวันก็มีเวลาทำช่วงเย็นด้วยนะคะ จริงๆในทุกวิกฤตมันมีโอกาสเนาะ ในวิกฤตเนี้ยมันก็อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ฝึก skill เรื่องของการทำอาหารมากขึ้นนะคะ จริงๆมันก็มีหลายคนแหละที่แบบมีถามหมอมาเหมือนกันว่าเออ คือเห็นหมอนี่ชอบทำอาหารแล้วก็ถ่ายลงใน Instagram ใช่ไหมคะ แล้วก็ติด แฮชแท็ก อ่า Pink Breakfast อยู่เงี้ย ทำอาหารเช้าเนี่ยลงเป็นประจำ ก็ก็ถามหมอว่าเออจริงๆอยากให้แชร์ทิปเรื่องของการทำอาหารบ้าง หมอก็ต้องออกตัวก่อนเลยนะว่าจริงๆหมอก็เป็นคนทำอาหารไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกค่ะ พยายามมั่วๆทำไป เพราะว่าเป็นคนสนุกกับการกินมากกว่า ก็เลยสนุกกับการทำนะคะ แต่ทีเนี้ยถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเมนูที่หมอจะทำบ่อยๆจะเป็นพวกเมนูไข่ คือจริงๆหมอว่าเมนูไข่ก็เป็นอะไรที่ทำง่ายนะ ทำให้อร่อยได้ง่าย โดยส่วนตัวก็เลยจะมีเมนูไข่อยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยอยากจะเริ่มหัดทำแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงเนี่ยหมอว่าเริ่มที่เมนูไข่ก็ดีเนาะ จริงๆก็อาจจะเหมาะกับเศรษฐกิจในช่วงนี้ด้วย คือถึงไข่ช่วงนี้มันจะแพงขึ้นแต่หมอว่ามันก็ยังถือว่าเป็นแหล่งโปรตีนที่ถูกกว่าอีกหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าพูดถึงการทำไข่เนี่ยจริงๆมันมีอีกคำถามนึงที่คนถามหมอประจำมากเลยก็คือเรื่องของไข่สับสนมากเลยว่าตกลงไข่มันดีหรือไม่ดีกับสุขภาพกันแน่ เพราะว่าเดี๋ยวก็ฟังทางนั้นบอกดีทางนี้บอกไม่ดี ตกลงไข่เนี่ยกินได้ไหมกินได้มากแค่ไหน คือเอาจริงอย่าว่าแต่คุณผู้ฟังจะงงค่ะ หมอเองเนี่ยก็ยังสับสน
Oh my god.
<laughs> เพราะจริงๆคือเรื่องของไข่เนี่ย story มันยาวมากตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ยเขาก็บอกกันว่าไข่มันไม่ดีค่ะเพราะฉะนั้นตอนที่หมอเรียนหมอเนี่ยไม่ถึงหนึ่งเก้าแปดศูนย์เนาะหมอไม่ได้แก่ขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่าตอนที่หมอเรียนหมอเนี่ยไข่เนี่ยเขาบอกว่าต้อง limit นะไม่ควรจะกินบ่อยเกินไปเพราะว่าไข่เนี่ยมันมีคอเลสเตอรอลคอเลสเตอรอลในอาหารมันก็จะส่งผลกับคอเลสเตอรอลในเลือดแต่ทีเนี้ยพอต่อมาต่อมามันก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลไปมากลับไปกลับมาอย่างปี สองพันสิบ เป็นปีที่บูมมากบอกว่าโอ้ไข่วันละฟองไม่เป็นไรแล้วก็เริ่มมีไอเดียว่าคอเลสเตอรอลในอาหารมันไม่ได้สัมพันธ์กับคอเลสเตอรอลในเลือดโดยตรงตัวที่เป็นอันตรายกว่าก็คือไขมันทรานส์กับไขมันอิ่มตัวก็จะเริ่มมีความสับสนของข้อความที่ออกมามากมายว่าบางคนก็บอกสรุปว่ากินไข่ได้ละไม่เป็นไรจนกระทั่งปี สองพันสิบเก้า วารสารทางการแพทย์เนาะ JAMA เจ เอ เอ็ม เอ Journal of American Medicine Association ก็ออกมาบอกว่าการกินคอเลสเตอรอลนะคะที่มากโดยเฉพาะจากไข่เนี่ยจะไปเพิ่มความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจได้ อ้าวสรุปไข่ไม่ดีอีกละจนมกราคม สองพันยี่สิบ นะคะ American Heart Association สมาคมแพทย์โรคหัวใจสหรัฐอเมริกา ก็ออกมาบอกว่าเอางี้ขอสรุปในฐานะของ <laughs> สมาคมแพทย์หัวใจเนาะก็อยากจะบอกว่าให้ไปโฟกัสที่ diet pattern คือรูปแบบภาพรวมของการทานอาหารนะคะการทานอาหารที่ดีก็คือการทานแบบเมดิเตอร์เรเนียนเน้นพวกน้ำมันมะกอกผักผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสีถั่วอะไรต่างๆนะคะมากกว่าการโฟกัสที่อาหารชนิดใดชนิดหนึ่ง แต่ถ้าพูดถึงไข่เขาก็บอกว่าสำหรับคนที่ healthy สุขภาพดีเนี่ยการจะกินไข่วันละฟองถือว่าโอเค แต่ถ้าสำหรับคนที่เป็นมังสวิรัตินะคะไม่ได้กินเนื้อสัตว์ประเภทอื่นเลยหรือเป็น flexitarian หรือเป็น lacto ovo vegetarian เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าไข่เป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญสำหรับคนเหล่านี้ก็คืออาจจะกินมากกว่าหนึ่งฟองได้เพราะว่าเขาไม่ได้ได้คอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันอิ่มตัวจากเนื้อสัตว์ประเภทอื่นๆสำหรับผู้สูงอายุที่คอเลสเตอรอลเนี่ยปกติแล้วก็เป็นผู้สูงอายุที่ไม่ชอบกินเนื้อสัตว์อื่นๆไข่ก็เป็นแหล่งโปรตีนที่กินได้ก็จะกินได้วันละสองฟอง แต่ถ้าเกิดมีโรคประจำตัวคือเบาหวานหรือโรคคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยก็ควรจะ limit การกินไข่และที่สำคัญก็คือเรื่องของ protein source หรือแหล่งของโปรตีนอื่นๆเนี่ยก็คือควรจะ limit การกินพวกเนื้อแดงเนื้อหมูเนื้อวัวแล้วก็เนื้อแปรรูปนะคะเห็นไหมมหากาพย์มากตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ มาจนถึง สองพันยี่สิบ เนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปมาเรื่อยๆแต่สรุปสั้นๆง่ายๆตามความคิดของหมอที่หมอก็ฟังมาจาก American Heart Association อีกทีก็คือสรุปว่าไข่อ่ะกินได้ค่ะถ้าคุณเป็นคนทั่วไปคนปกติก็คือกินวันละหนึ่งฟองไม่ได้เป็นไรเลยถ้าคุณไม่ได้กินเนื้อสัตว์อะไรสักเท่าไหร่ออกจะแบบกึ่งๆมังสามารถกินเกินวันละหนึ่งฟองได้เพราะว่ามันเป็นแหล่งของโปรตีนที่ดีนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นเบาหวานคอเลสเตอรอลอะไรต่างๆก็ปรึกษาแพทย์ประจำตัวแล้วก็อาจจะต้องระวังการกินไข่นิดนึงสรุปประมาณนั้นสำหรับในช่วงนี้หมอว่าเราทานได้นะเพราะว่าคือโปรตีนจากเนื้อสัตว์แหล่งอื่นๆเนี่ยบางทีมันก็อาจจะหายากแล้วก็ราคาแพงเศรษฐกิจก็ไม่ดีดังนั้นเนี่ยไข่ก็ถือว่าเป็นโปรตีนดีที่ราคาไม่แพงเกินไปนักนะคะแล้วก็นอกจากโปรตีนแล้วเนี่ยไข่ยังเป็นแหล่งของวิตามินหลายอย่างอันนึงที่สำคัญเลยคือวิตามินดีนะคะวิตามินดีเนี่ยเราจะได้มาจากการถูกแดดนะคะร่างกายก็จะสังเคราะห์แต่ปัจจุบันเราก็ไม่ค่อยได้ถูกแดดมากนักเพราะเราอยู่แต่ในบ้านใช่ไหมคะจากอาหารก็จะมีในไข่มีในปลาดังนั้นเนี่ยไข่ก็ถือว่าเป็นแหล่งของวิตามินดีซึ่งไอ้เจ้าวิตามินดีเนี่ยก็สำคัญกับระบบภูมิคุ้มกันด้วยดังนั้นหมอก็คิดว่าการเลือกทำเมนูไข่ในช่วงนี้ก็เป็น option ที่ดีนะคะทีนี้ถ้าเราบอกว่าเราจะเลือกทำเมนูไข่แล้วถามว่าจะเลือกไข่ยังไงปัจจุบันจะเห็นว่ามันมีไข่หลากหลายมากเลยเนาะบางคนก็อาจจะงงว่าสรุปมันแปลว่าอะไรอย่างเขียนว่าแบบ free range eggs เนี่ยคือยังไงก็คือไข่ที่ได้มาจากแม่ไก่ที่ถูกเลี้ยงในฟาร์มที่เปิดไม่ใช่ไก่ที่ถูกเลี้ยงแบบอยู่ในกรงตลอดทั้งวันแต่เป็นไก่ที่ได้รับการเดินได้รับการอนุญาตให้ออกมาเดินเล่นบ้างนะอยู่อย่างอิสระบ้างซึ่งในแง่ของมนุษยธรรมมันก็น่าจะดีกว่าและเขาก็เชื่อว่ามันจะเป็นไก่ที่สุขภาพดีกว่าก็จะไม่มีการใช้ยาปฏิชีวนะหรือไม่มีการใช้ฮอร์โมนดังนั้นไข่ที่ได้มาก็จะเป็นคุณภาพที่ดีกว่า หรือบางคนก็ถามถึงไข่ประเภทที่บอกว่าไข่โอเมก้าสาม คือเข้าใจว่าโอเมก้าสามมีแต่ในปลาหรืออาหารทะเลแล้วทำไมมันมีการขายไข่ที่ว่าไข่โอเมก้าสามด้วยไข่โอเมก้าสามเนี่ยก็คือมันมาจากแม่ไก่ที่ได้รับการเลี้ยงโดยให้กินพวกส่วนใหญ่จะใช้เป็น flaxseed เนาะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารซึ่ง flaxseed เนี่ยมันมีกรดไขมันที่เรียกว่า เอ แอล เอ พอไก่ได้กิน flaxseed เข้าไปเนี่ยไข่ที่ออกมามันก็จะมีกรดไขมันที่เรียกว่า ดี เอช เอ ก็คือเป็นโอเมก้าสามอยู่โดยฟองนึงเนี่ยอาจจะมีตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า ถึงประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อฟองซึ่งถามว่าเยอะไหมจริงๆไม่เยอะเพราะว่าถ้าเทียบกับปลาอย่างแซลมอนชิ้นหนึ่งที่เรากินเป็นสเต็กเนี่ยก็จะมีโอเมก้าสามอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย มิลลิกรัมดังนั้นเนี่ยไข่ที่เป็นโอเมก้าสามเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบเยอะมากขนาดนั้นมีนัยสำคัญแต่ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้ค่ะไม่ได้ผิดอะไรก็เลือกไข่ตามที่ชอบตามแต่งบประมาณเนาะแล้วก็วิธีดูไข่ก็อย่าลืมนะคะถ้าเกิดเป็นไข่ลักษณะที่มันไม่ได้อยู่ในแพคเกจจิ้งเนี่ยดมดูก็ได้นะคะไข่ที่สดเนี่ยมันก็จะไม่มีกลิ่นที่ไม่อันควรนะคะแล้วก็อย่าลืมเช็คในเรื่องของวันหมดอายุวันที่ผลิตนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าไข่นั้นถูกเก็บในตู้เย็นเนี่ยมันก็จะดีกว่าในแง่ของพวกเชื้อซัลโมเนลลานะคะก็จะทำให้เราปลอดภัยจากตรงนั้นได้มากกว่าโดยจริงๆหลายคนเนี่ยชอบเก็บไข่ที่ประตูตู้เย็นแต่จริงๆแล้วอะถ้าเราจะเก็บนานๆเนี่ยเขาว่าเราเก็บข้างในตู้เย็นไม่ใช่ส่วนประตูอะดีกว่าเพราะว่าตรงประตูตู้เย็นเนี่ยค่ะบางทีมันเปิดปิดบ่อยอุณหภูมิมันจะไม่ค่อยคงที่ถ้าเราเก็บในตู้เย็นดีๆเนี่ยจริงๆไข่มันจะเก็บได้ประมาณ สี่ถึงห้า สัปดาห์ แล้วก็ถ้าอย่างบางคนบอกว่าเฮ้ยอยากจะแบบเก็บนานๆหน่อยเผื่อมันเกิดวิกฤตอะไรขึ้นออกจากบ้านไม่ได้ก็สามารถที่จะทำไข่แช่แข็งได้นะคะเพียงแต่มันแช่ทั้งฟองไม่ได้คือถ้าจะเก็บได้นานเนี่ยไข่ขาวเนี่ยค่ะแช่แข็งเนี่ยเก็บได้นานอาจจะตอกไข่แล้วก็เอาไข่ขาวเนี่ยใส่ลงในถาดน้ำแข็งเป็นก้อนๆๆอย่างนั้นก็ได้เราก็จะเก็บได้นานเก็บได้เป็นปีเลยนะคะทีนี้พอเรารู้วิธีเก็บไข่ละ how to cook ทำไข่ยังไง หมอว่าง่ายสุดของเมนูไข่คือไข่ต้ม แต่ไข่ต้มจริงอะมันก็เป็นตัวอะไรที่แบบมีทั้งไข่ต้มอร่อยและไข่ต้มไม่อร่อยนะเทคนิคของหมอนิดนึงเลยเนี่ยง่ายๆค่ะถ้าอยากกินเป็นแบบไม่ต้องสุกมากนักเนาะกึ่งไข่ต้มกึ่งไข่ลวกก็ประมาณสี่นาทีค่ะต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปนิดนึงการใส่เกลือลงไปนิดนึงเนี่ยจะช่วยให้เราปอกเปลือกง่ายขึ้นแล้วก็ใส่ไข่ลงไปจับเวลาค่ะถ้าชอบแบบไม่ต้องสุกมากก็สี่นาทีแต่ถ้าชอบแบบไข่ต้มแต่ว่าข้างในเนี่ยตรงไข่แดงเนี่ยยังแบบอืมมีความเป็นคัสตาร์ดอะนิดนึงแบบเยิ้มๆหน่อยๆอย่างเงี้ยก็หกนาทีค่ะแต่ถ้าชอบสุกๆเลยเนี่ยก็เลยเจ็ดนาทีไปแต่ส่วนตัวหมอรู้สึกว่าถ้าเลยเจ็ดนาทีไปแปดนาทีเก้านาทีเนี่ยมันจะเป็นไข่ต้มแบบสุกเกินไปอะส่วนตัวไม่ค่อยชอบแต่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะทีเนี้ยพอเราต้มเสร็จแล้วเอาขึ้นมาเนี่ยพยายามแช่น้ำเย็นเพื่อจะปรับอุณหภูมิทันทีเลยนะคะแล้วก็ก่อนจะปอกบางคนบอกว่าไข่ต้มทำง่ายแต่ปอกไข่ต้มอะยากจริงๆปอกไข่ต้มมันไม่ยากเนาะคือถ้าเราเลือกไข่เก่าหน่อยไข่เก็บไว้นานหน่อยเนี่ยมันจะปอกง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ก่อนจะปอกเนี่ยเอาไข่มาแบบวนแบบกิ้ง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 อะค่ะนิดนึงแล้วค่อยปอกมันก็จะทำให้ปอกเปลือกได้ง่ายขึ้นอ่ะหมดไปแล้วสำหรับไข่ต้มนะคะอันที่สองที่หมอว่าง่ายคือไข่ไมโครเวฟค่ะอันนี้ง่ายมากเลยแล้วก็ไม่ได้ใช้น้ำมันด้วยง่ายๆเลยหาจานหรือว่าถ้วยสักถ้วยหนึ่งอะนะคะแล้วตอกไข่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำธรรมดาน้ำดื่มธรรมดาลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะเอาส้อมนะคะจิ้มตรงไข่แดงเล็กน้อยสักสองทีจุ๊บจุ๊บแล้วก็เวฟค่ะ ประมาณแปดร้อยวัตต์ที่สี่สิบวิอันนี้คือเตาไมโครเวฟบ้านหมอเนาะ แต่บ้านคนอื่นก็อาจจะต่างกัน <laughs> แต่ว่าลองดูก็ได้สักสามสิบวิก่อนแล้วก็แง้มดูอ่ามันยังไม่ใช่ก็เอาอีกสักสิบวิสิบวิไปเรื่อยๆนะคะค่อยๆทีละนิดไข่จะได้ไม่ระเบิดนะคะไม่งั้นต้องมานั่งเช็ดเตาไมโครเวฟอีก อีกอันนึงที่ง่ายไม่แพ้ไข่ไมโครเวฟเลยแล้วดูดีมีตระกูลกว่าด้วยก็คือไข่ตุ๋น คล้ายๆกันใช้ไมโครเวฟได้เหมือนกันสูตรง่ายๆเลยค่ะคือไข่หนึ่งน้ำหนึ่งถ้าเราไม่รู้จะตวงไงเนี่ยหมอจะใช้เทคนิคตอกไข่ใส่ถ้วยเนาะ แล้วก็เอาตัวเปลือกไข่เนี่ยมาตวงน้ำนะคะลงไปให้หนึ่งเท่ากันแล้วก็นมจืดจะเป็นนมวัวไขมันต่ำก็ได้รสจืดหรือว่าจะเป็นซอยมิลค์ไขมันต่ำรสจืดก็ได้นะคะอีก ศูนย์จุดห้า ใส่ลงไปแล้วก็กรองนิดนึงนะคะถ้าเราอยากให้ได้ไข่ตุ๋นที่เนื้อเนียนๆเนี่ยนะเราตีแล้วเราก็กรองฟองออก มันจะได้เนื้อที่เนียนๆแล้วก็เอาไปเวฟค่ะที่สี่ร้อยห้าสิบวัตต์ นะคะประมาณ สามถึงห้า นาที เปิดดูเป็นระยะระยะเหมือนกัน อีกเมนูนึงที่หมอว่าทำง่ายนะคะ ก็คือไข่นุ่ม ไข่นุ่มก็จริงๆก็คือเหมือนพวกข้าวหน้าไข่นุ่มอะค่ะ จะเป็นข้าวหน้าไข่นุ่มกุ้ง ข้าวหน้าไข่นุ่มอะไรก็ได้ แต่ส่วนตัวจะชอบใส่พวกผักอะไรต่างๆด้วยนะคะ ข้าวหน้าไข่นุ่มมะเขือเทศอะไรเงี้ยก็ทำได้นะคะ จริงๆการทำไข่นุ่มง่ายๆคล้ายๆการทำไข่เจียวค่ะ เพียงแต่ว่าเราใส่นมเข้าไปผสมกับไข่ที่ตีด้วยนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้ไฟไม่ต้องสูงมาก น้ำมันไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องท่วมนะคะ ใส่ไข่ลงไป พอไข่มันเริ่มเริ่มจะสุกนิดๆนะคะ ให้เอาน้ำเนี่ยเติมลงไปตรงขอบขอบมุมไข่ค่ะ แล้วก็ปิดฝา เท่านั้นแหละค่ะ สักพักหนึ่งค่ะ มันก็จะได้เป็นไข่นุ่มที่แบบดูสวยนะคะ แล้วก็อื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ดาว ไข่เจียว ไข่คน ไข่กระทะ ก็คือสามารถทำได้หมดเลย แต่ว่าถ้าเราอยากให้มัน healthy ขึ้นเนี่ย น้ำมันที่ใช้พยายามจะเลือกเป็นน้ำมันมะกอก หรือว่าน้ำมันดอกแคโนล่านะคะ ก็จะ healthy กว่าน้ำมันประเภทอื่นค่ะ ทีนี้ถ้าถามว่าทิปส่วนตัว บางคนบอกว่าทำไมแบบเห็นใน ไอ จี หมอเนี่ยเมนูไข่หมอมันดูน่ากินจัง จริงบอกว่าส่วนหนึ่งคือต้องเลือกไข่ที่สดสะอาดนะคะ เพราะว่าถ้าไข่มันสดเนี่ยตัวไข่แดงมันจะนูนแล้วก็สีสวยอะค่ะ ก็พยายามทานร่วมกับผักนานาชนิด ตรงนี้มันก็จะช่วยให้ดีกับสุขภาพมากขึ้น แล้วก็ทำให้จานเราดูสวยขึ้นด้วยนะคะ สรุปแล้ว take home message สำหรับ Single Being อี พี เนี้ยหมอก็อยากจะบอกว่าในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ไข่ก็เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็สถานการณ์แบบนี้ที่เราก็จะต้องช่วยเหลือตัวเอง survive ด้วยการทำอาหารเองอะไรเองบ้างเนี่ยก็ฝึกทำเมนูไข่ต่างๆนะคะหมอก็ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ที่ไม่ค่อยมีความรู้อะไรสักเท่าไหร่เนาะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่สังเกตมาเนี่ยให้ฟังแล้วก็คุณผู้ฟังลองดูนะคะบอกว่าลองลองเล่นสนุกกับเมนูไข่ต่างๆดู แล้วก็ส่งการบ้านมาให้หมอดูบ้างก็ได้นะ ก็ทวีตมาแล้วก็ติด แฮชแท็ก single being มาหมอก็จะตามไปดูไปตรวจการบ้านให้ว่าทำเมนูไข่อย่างที่หมอว่าออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ ก็หวังว่านะคะทุกคนจะมีกำลังใจดูแลสุขภาพสู้กันต่อไปนะคะ เราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันหมอขอขอบคุณนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ต่างๆที่ส่งเข้ามานะคะ ยังไงมีอะไรก็ส่งมาได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ติดตามเราในทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น SoundCloud Spotify หรือว่า YouTube ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว